สวัสดีครับ อันนี้ก็ไม่มีภาพประกอบเกี่ยวกับเครื่องเลื่อยสายพานสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ อ่ายอลองลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยอธิบายลองกดติดตามไว้นะครับ คือคลิปเก่าๆเยอะแต่วันนี้ไม่มีเครื่องตัวเล็กเอาไว้สอยโค้งนะครับ ก็เลย มาพูดลอยๆไป เพราะว่าไม่มีภาพประกอบ อ่าอาจจะเจอปัญหาบ่อยๆ อันนี้ผมก็เคยทำคลิปน่าจะ สี่ห้า คลิปแล้ว เกี่ยวกับใบเลื่อยสายพานซอยโค้งนะครับ ปัญหาเกิด ขึ้นบ่อยๆ คือหนึ่งบางบางคนนะครับ ซื้อซื้อไอ ใบสอยโค้งเนี่ยครับ บางบางทีแค่แค่ไปเกาะที่นามูเล่ เวลาเราตึงตึงสายพานก็ บางทีแค่ตึงนะแค่ตึงก็ก็ขาดแล้ว บางทีเปิดรอบสองรอบเนี่ย ก็หลุดมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ ก็ก็อาจจะเจอปัญหานี้บ่อยบ่อยๆ ทีนี้ผมมาอธิบายเป็นคลิปที่ แปดสิบแปด แล้วกัน อ่าคลิปนี้ก็ ให้ให้ลูกค้าไป อันดับแรกเช็คว่าเช็คเช็คอย่างนี้เลยดูรอยต่อก็ทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ มันหลุดไหมเออถ้ามันหลุดก็เป็นที่ ลานที่เขาต่อต่อไม่ดีเอออะไรประมาณนี้ สองถ้ามันไม่หลุดเนี่ย ถ้ามันไม่หลุด ไอ ใบเนี้ย ใบเลื่อยสายพานเนี้ย เวลาเราใช้งานจริงเนี่ย เราเอาไปวางตรงกลางของนามูเล่นะครับ อย่าเอามาวางตรงขอบครอบนะครับ เอาวางตรงขอบครอบเนี่ยไอซีสี่ฟันตัวเนี้ยมันจะแตกแตกง่าย ส่วนไอ้ของที่เขาดัดไว้อะมันจะ อ่าดัดกลับมาเพราะว่าขอบมูเลมันแข็ง สองก็ไปดูที่ ผ้าผ้าสายพานเนี่ยผ้าสายพานที่ติดติดนามูเลเนี่ย สภาพเป็นไงมั่งมันยังเรียบอยู่ไหมมันมันเป็นลุมหรือยังอะไรประมาณนี้ก็ต้องไปเช็คดู เออก็มีประมาณนี้ สาม เวลาเราตั้งนามูเล่เนี่ยครับเวลาเราตั้งนามูเล่ก็ลูกค้าลองไปดูที่ คือเรามันจะมีชุดประคองถูกไหมครับมันมันมีลูกปืนมีอะไรประคองด้านข้างด้านล่างเนี่ยเราถอดออกก่อน เอา ใบเลื่อยเนี่ยไปวางหน้ามูเลตรงกลางหน้ามูเลปุ๊บ ตั้งอะไรเรียบร้อยเอามือหมุนหมุนได้หลายรอบนะหมุนดูว่ามันมันอยู่หรือยัง มันอยู่หรือยัง ถ้ามันอยู่เนี่ย อ่าอันนี้สำคัญนะครับที่สามเนี่ยมันอยู่หรือยังถ้ามันอยู่ค่อย ค่อยติดตั้งลูกปืนหรือตัวประคองเข้ามานะครับ อันนี้สำคัญ ปกติแล้วมีคน ยังไม่เข้าใจนะครับมีคนยังไม่เข้าใจ เข้าใจว่า ถ้าไม่มีตัวประคอง ยังไงก็ไม่อยู่ ทีนี้เขา ตั้งเครื่องยังไม่เป็นอาศัยตัวประคองประคองเอาบังคับเอาอย่างนี้อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับ อ่าปกติแล้วเนี่ย ไม่มีตัวประคองก็ก็ใช้ได้เออแต่ตัวประคองเป็นตัว safety อีกที่หนึ่งเอามาเอาเอามาประคองที่หลังป้องกันมันมันถอยมั่งเวลาเราดันไม้แรงๆอะไรประมาณนี้ เออก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เจอปัญหาลองลองลองไปปรับปรุงดูนะครับ